สวัสดีสวัสดีทุกคนตอนหับเข้าสู่สต้องมุกดาสาวเซ็งขวางชาแนลสวัสัีคลิปวิดีโอนี้ตอนหับทุกคนเข้าสู่ในซ่วงของ M story นะทุกคนเนาะเป็นเรื่องเล่าที่มุกดาอยากจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังโดยการบวกโตแบบนี้ซึ่งวาคลคิปวิดีโอนี้นะมดาก็จะมาเล่าเกี่ยวกับ ตกลงแล้วสาวเล้าป็นค้นแบบใดกันแท่เนาะหลังจากทิวาธิพานมานะ้องมุงดาก็มักจะเห็นคอนเทนต์สาวเล้าเหนือสาวเล้าใต้แล้วก็คอนเทนต์ของสาวเล้าแบบนี้เนาะทุกคนเนาะว่ามีข้อเสียอย่างเดมีคอดีอย่างเดเหตุมาแล้วนะทุกคนทุกคนสามารถย้อนกลับไปบึงอยู่ในซองของมุงดาสาวเสียงขวังกันได้สําหรับคลิปนี้แล้วเนาะมุดาก็จะมาเล่า ในเรื่องของว่าสาวลล้าป็นค้นแบบใดตกลงลแล้วสาวลล้าป็นค้นแบบใดแบบนี้เนาะหุกคนเนาะเนื่องจากว่าหลายๆคนก็คอมเมนต์ว่าสาวลาในนั้นนี่หรือว่าสาวล้าเอาค่าดองเพงแบบนั้นไม่ีและวันนี้เนาะก็จะมาเล่าในประสบการณ์หรือว่าเรื่องราวาที่มูดาเองกะไปศึกษามาเนาะหรือว่ามีคนหู้จักหู้จักกันจังซี่เนาะ เพราะว่ามูดาส่วนหลายก็มีมูเป็นสาเล้าเหนือสาเล้าใต้มีทั้งสวเสวาียงจันทร์เสาเมืองเฟืองแบบนี้เนาะมูดามีมูน,นะแล้วก็มีเสาซ้ําเหนือก็มีเนาะสาแขวงเียงจันทร์แล้วก็สาทางเขตใต้ในมูมูมูดาบ่าค่อยมีเนาะเขตใต้แต่ก็จะมีแต่โบได้อันอ่าได้พบปะกันเนาะ แต่สําหรับสาวนาะค้นหลวงมิงจันร์รือว่าสาวเหนือสาวนะก็เป็นฮุจักหลายเนาะทุกคนเนาะก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าตกลงแล้วสาวเล้าป็่นคนแน้วใดกันเท้เนาะทุกคนเนาะ <c ười> ค่ะาสาวเล้าป็่นคนแน้วใด่กันเท้สาวเล้าหันก็นคือสาวเล้าเลยตามสบับเลย หลายคนบอกว่าสาวเลานี่เป็นคนสุภาพเียบ่อยเป็นคนที่เ้าจ๋าอ่อนหวานเป็นคนที่าเว้าเนื้อหัวม้วนแบบนี้เนาะอยากบอกว่าคิดถึกเนาะและก็แม่นเท้เนาะอันนี้เมนมันเป็นพื้นฐานที่ว่า มันเป็นพื้นฐานที่ว่าเฮาปฏิบัติกันมาจังซี่นะบกกา้าแล้วก็เป็นคนที่ว่าขี้เก่งใจความจริงแล้วแมนสาวลราวนี่เป็นคนขี้เก่งใจดีสุดเลยนะทุกคนโดยเฉพาะแม่นเวลาที่ว่ามีคนจะมาช่วยเหลือเขาจะมาอา่อแบบว่าเขา้อ้ยและเฮ็ดให้เฮานี่นะรู้ซึกเก่งใจกะเจ้านะเฮ็ดให้เรานะทุกคนเรารู้ซึกเก่งใจกัเจ้าว่า เขาจะเก่งใจหู้ซึกเก่งใจอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนที่ขี้อายเนะาะสาวเล้าจะขี้อายบางทีกัว่าผู้ตรงกับใจเน่จังซีนะ่ะเนาะแล้วก็ขี้อายบก,ก้าลุกกวนไผ่แบบนี้สมมติว่าเขานี่อาจจะเป็นสา,าวเล้าที่ว่าเออ ถ้าหากว่าคบกับใครคนหนึ่งแล้วเขารู้สึกว่าเขาบรสมฐานะเขะเจ้าอะนะทุกคนเขาสึกว่าเขานี่เป็นคนบ้านนอกเป็นคนที่อ่อเป็นสาวล้าโบมี่อย่างที่สมเขะเจ้าอะนะเขาก็ต้องได้ถอยตัวเองออกมาแบบอันนี้มันเป็นความคิดดันสาวล้าที่ว่ามันอยู่ลึกๆในใจเนาะแต่ว่า แต่ว่าส่วนหลฮ่ฮมันก็ได้พัฒนาหมดแล้วเนาะบว่าจะเป็นด้านความคิดด้านอีกอย่างก็แล้วแต่แต่มันก็ยังคงอยู่ในวัฒนธรรมที่เขาเคยปฏิบัติกันมาโอเมปูญญาตายายยังมันให้ได้สาวแล้าวนะ่ะเป็นคนที่ว่าขี้เกรงใจขี้เกรงใจละก็บ,บ่มักเว้ามีอย่างละก็บ,บ่มักที่จะเว้านะ มีอย่างแล้วก็เก็บไว้ในใจเนาะคันว่ามีแฟนหรือว่ามีครอบมีครัวแล้วกับบทบทหรือว่าบทชืกหรือมีคนมาเฮ็ดใส่กับเก็บไว้ในใจบูก้าที่จะเว้าออกไปบูก้าแสดงแบบว่าแสดงแบบว่าเขาห้องอะไรอย่างเพราะว่าเก่งใจย่านขาเจ้าคิดเนื้ยบรดบีกับเฮาอย่างนั้นนะอันนี้คือจุดพิเศษเลยที ทีมาเล่าให้ทุกคนฟังแบบพิเศษเอ็กลูซีก็คือสาวล้าส่วนหลายจะเป็นคนแบบมีในใจลึกเกขะาเจ้าอนะแต่ข้าเจ้ากับโบได้ว่าออกมาตุงตุ้งเองนะะนะแต่ว่าลึกๆแล้วสาว,ล,ว,สาวล้วจะเป็นพื้นฐานแบบนี้นะทุกคนแบบว่าขี่เก่งใจขี่เก่งใจคนออืคนข้างที่จะขี่เก่งใจคนแฮงแล้วก็เป็นคนที่ว่าเว้า เว่าเสียงคอยบก้าขึ้นเสียงบก้าเว้าให้คนอื่นแบบนี้เนาะบก้าจมสมมติว่าอ่ามีครอบมีครัวหรือว่ามีคนลม้มมีแฟนแบบนี้กะบก้าจะไปตำหนิครอบครัวขาเจ้าขันหัวเฮาปรสมฐานะละเม็นสาวลาวละเมนถอยเลยคันสาวลาวนี่ละเมนใจเด็ดเนาะ คาราวาหัวตัวเองถึกดูทูกตัวเองถึกเว่าให้แล้วมันกตะชีถอยออกมานะตัวนี้จะเป็นจุดพิเศษของสาวลาวความจริงแล้วสาวลาวก็สร้างตัวเองว่าตัวเองเป็นคนเข้มแข็งเนาะแต่ว่ามันก็มีมุมของผู้ญิงนั่นแหละผู้ยิงกับมีมุมที่อ่อนแอนะทุกคนมันก็ต้องมีมุมที่อ่อนแอแล้วก็มีมุมอันนั้นของเฮา บางคนนี่เคยได้หูมาี่แมนสาวลราที่ว่าไปอดทนใช้ชีวิตกับครอบครัวของสามีหรือว่าครอบครัวของแฟนตัวเองนะให้น้ำตาปกหมอนทุกมือน้ำตาโต๊ใส่หมอนน้ำตาโต๊ใส่หมอนให้แต่ก็ต้องทนอยู่อันนี้คือความอดทนที่ถ้าหากว่าสาวลราเลือกที่จะทนลแล้วเราจะทนไปตลอดชีวิตแต่ถ้าหากว่าเลือกที่จะ บทุนหรือว่าเลือกที่จะออกมาเนาะสาวลาวก็เป็นออกมามันขึ้นอยู่กับการเลือกคงเฮ้านี่แหละต่างแต่ว่าต่างแต่ว่าส่วนหลายหันดะเมนขี้เก่งใจแล้วก็ขี้น้อยใจย่านเฮ็ดผิดขะาเจ้าย่านเฮ็ดบุถึกขะาเจ้าแบบนี้นะเนาะทุกคนเนาะอันนี้กเป็นจุดพิเศษหรือว่าความจริงแล้วสาวล้าวนะ่ะเป็นคนแบบนี้เนาะ บ่อยบอกให้ทุกคนฮับหูนะจากทีวาผ่านๆมาทีวาฮู้จักกับมูหลายคนที่เป็นสาวทั้งสาวเล้าเนื้อสาวเล้าใต้เนาะสาวหลวงพระบางแล้วกันมุมีมูอยู่ที่มึงเฟืองน้าเนาะแล้วก็อยู่แข่งมองจังน้าจากทีวาฮู้จุดพิเศษเอย่างกะเจ้าเนาะนทุกคนเนาะก <c oughs> ็เลยว่ามาเล่าให้ทุกคนฟัง <c oughs> แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ขึ้นกับบางคนขึ้นกับ บุค,คลิกบางคนหรือว่าขึ้นกับการปฏิบัติโตอกันในในบางคนเนาะตัวนี้เฮาก่ะอบได้กําหนดว่าเป็นสาวลาาทั้งเมิดแบบนี้เนาะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นเจ็ดส่วนหนึ่งที่อยากมาเล่าให้ทุกคนได้เาฟัง บางคนก็อยากศึกษาเกี่ยวกับสาวลาวว่าเป็นคนแบบใดเอียงแบบนี้เนะาะหวังว่าคลิปนี้เนาะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเดอ้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับซ่องมุกดาสาวเสียงกว่างเด้อทุกคนเดี๋ยวคลิปเรยวนี้มุกดาจะได้อํลลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะบายบายสวัสดี